หากคุณกำลังมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่ บางทีอาจจะเป็นลางบอกเหตุนะครับว่าคุณกำลังมีเคราะห์อยู่ ต่อไปนี้คือลักษณะ 5 ประการนะครับผมที่เป็นลางบอกเหตุว่าคุณกำลังมีเคราะห์อยู่ ลองสังเกตดูนะครับว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ ข้อที่1นะครับผม เกิดอาการร้อนอย่างไม่มีเหตุผล จะมีช่วงเวลาระยะหนึ่งนะครับผมที่คุณจะรู้สึกอาการเกิดความแบบรุ่มร้อนอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลย จู่ๆก็กลายมาเป็นคนที่โมโหร้าย โกรธง่าย แล้วก็ฉุนเฉียว บางทีก็รู้สึกไม่อยากอยู่บ้าน อยากไปนู่น อยากไปนี่ เรียกง่ายๆว่าอยู่ไม่ติดบ้านนั่นเอง นั่งไม่ติดที่นะครับผม นี่คือ1อาการที่กำลังจะบอกว่าคุณกำลังมีเคราะห์ 2. เกิดภาวะถดถอยครับ ช่วงเวลาดังกล่าวท่านจะรู้สึกว่าอะไรต่างๆรอบตัวท่านเนี่ยเกิดภาวะถดถอยเกิดขึ้น กิจการหรือการงานที่ทำอยู่ไม่เดินหน้าเท่าที่ควรนะครับ กรณีถ้าเกิดค้าขายอยู่จากเดิมที่เคยค้าขายดีๆ จู่ๆก็ขายไม่ดี ยอดขายตกซะอย่างนั้น ชนิดที่อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับว่าเกิดเพราะเหตุใด บางทีเนี่ยลูกหลานเคยเชื่อฟัง ก็กลับมาไม่อยู่ในโอวาทนะครับ ไม่เชื่อฟังทำให้คุณหมดเรี่ยวหมดแรง ไม่อยากจะทำอะไรซะงั้นเกิดขึ้น 3. เกิดความ มัวเมาอย่างฉับพลัน ช่วงเวลานั้นคุณจะรู้สึกเซ็งๆ เกิดความเบื่อหน่ายอย่างไม่มีเหตุผล และก็อธิบายไม่ถูกด้วยนะครับว่าทำไมถึงเกิดขึ้น ชอบเที่ยวเตร่มากขึ้น บางคนอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของการพนัน ปกติไม่ใช่คนแบบนี้นะครับ แต่ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ บางคนถึงขั้นมีชู้หรือนอกใจคู่ครองได้ สภาพดังกล่าวเราเรียกว่าเกิดกาลีครับ ต่อกันที่ลักษณะที่ 4 ครับ มีเรื่องจนเป็นคดีความ มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ บางทีเรื่องไม่น่าจะเกิดขึ้น เรื่องไม่น่าจะเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องเกิดขึ้น กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้น ทั้งที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะมีเรื่องจนถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักเป็นคดีความเกิดขึ้น บางทีขับรถยนต์อยู่ดีๆอย่างเงี้ยก็ไปเกิดเรื่องจนได้ คือไปเที่ยวชนไปเกิดอุบัติเหตุทั้งที่ระมัดระวังตัวอยู่แล้วทำให้ต้องสูญเสียเงินทองบาดเจ็บอย่างที่ไม่ควรจะเป็น และอันที่ 5 ครับ เกิดความเบื่อหน่ายในการทำความดีสำรวจตัวเองดูบ้างหรือเปล่าครับ ว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเนี่ยลองพิจารณาดูนะ ว่าช่วงเวลานั้นคุณรู้สึกอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการทำบุญหรือไปไหว้พระ หากคุณรู้สึกเบื่อหน่ายในการทำบุญ หรือการทำความดีทั้งหลาย นั่นแสดงว่าช่วงเวลานั้นคือท่านกำลังมีเคราะห์มาเยือนอย่างแน่นอนครับ หากท่านคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม1กดไลค์1แชร์ของท่านอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนมากมายนะครับที่กำลังประสบปัญหากำลังกลุ้มใจอยู่ว่าเอ๊ะสิ่งที่ฉันเจออยู่เนี่ย ใช่เคราะห์กรรมมาเยือนหรือเปล่า หากท่านต้องการอยากจะติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเร้นลับรวมไปถึงเรื่องราวของดวงชะตา ฝากติดตามช่องทูตเทวะแห่งนี้รวมไปถึงเพจมิก พชรทูตเทวะด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ